สาวก Commuter ไม่อยากให้พลาดคันนี้ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Commuter รถมือเดียวป้ายแดงรถปี 20 นะคะ ตัว 2.8 เกียร์ธรรมดานะคะ ไปดูกันว่ารถสวยแค่ไหนไปค่ะ รถสวยนะคะ สภาพภายในโดยรวมคือน้องๆ ป้ายแดงเลยตามคอนโซลต่างๆนะคะ คือสวยใหม่กริบเบาะสวยเลขไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้นะคะ ใครที่หารถไปวิ่งงานแล้วก็สภาพน้องๆ ป้ายแดงคันนี้ค่ะ สวยที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ ไปดูเบาะหลัง พาไปชมเบาะด้านหลังกันค่ะ นี่สภาพภายในคือสวยกริบนะคะ ตามเพดานต่างๆ สะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้เจ้าของเก่าทำม่านมาให้ด้วย อย่างน้อยทำม่านก็เกือบหมื่นเลยนะ สภาพเบาะโดยรวมคือ สะอาดจริงอะไรจริงนะคะ นี่เบาะเรามาแบบสวยๆเลย ใครที่หารถวิ่งงานอยู่ แล้วอยากได้จัดเต็มเครดิตดีสามารถจัดได้เต็มราคารถนะคะ รถสวยๆ แบบนี้ไม่อยากให้พลาดคันนี้ สรุปกันให้ฟังอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter 2.8 เกียร์ธรรมดารถปี 20 แต่ว่าวิ่งน้อยแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูมาชมรถกันได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮง2นะคะ หรือว่ามาไม่ถูกยังไงสามารถโทรสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่มาอัปเดตให้ฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รถด้วยนะคะ บ๊ายบาย